โอ้ย แบบนี้ก็มีด้วยเหรอ คุณจะทำอะไร ทำไมคุณนั่งมองฉันตั้งนานแล้ว ฮะ ขี้กะปอม โซกันดู เอา กูถามมึงละ มึงงอกงอกใส่กูอีกเนาะ ข้อนี่ <laughs> ฉันก็งงนำนางแหมเธอ เอาเชิดใส่ฉันอีก ดูหน้าสิ คุยกันบ้าง เออ มองหน้ากูหน่อย เอา เอา บ่เว้ากันจักความ เว้ากับฉันแน่ ฮ้อนบ่ เธอมารับลมทะเลบ่เธอ พู้น เออ เซย อยู่ท่าเดียวบ่ปวดเอ็นข้อบ่พี่น้อง หึ เป็นจั่งใดเกาะ ให้ซอดู ปวด มาดแมงแท้เนาะ เจ้าเว้ากับข้อยดู เจ้าคือมาดแท้ลูกพี่ เบิดเทะเลอใส่ข้อยแท้ <laughs> บ่กระดิกเลยเด้อ เธอเบิ่งดู บ่กระดิกเลย ไหนคุยกันสิ โอ้ย ฉันยอมเธอ เธอบ่ไปไสอีหลีเนาะ เธอสบายแล้วแม่นบ่กับท่านี่ <laughs>